เปิดเข้าไปใน YouTube คำโตโต Channel
สวัสดีค่ะทุกๆท่านค่ะสำหรับคลิปนี้ก็จะมีวิธีทำซอสเทอริยากิ รสชาติอร่อยอร่อยกลมกล่อมทำง่ายๆได้ที่บ้านมาฝากทุกๆท่านค่ะค่ะสำหรับส่วนผสมต่างๆก็จะมีดังนี้นะคะ มิรินจะใช้ยี่ห้ออะไรก็ได้ค่ะ โชยุ แล้วก็เหล้าจีนค่ะสำหรับเหล้าจีนนะคะ วันนี้จะใช้แทนสาเกค่ะ ถ้าหากไม่มีทั้งเหล้าจีนและสาเกก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะคะ แล้วก็จะมีน้ำมันงาเพื่อเพิ่มความหอมและลดกลิ่นของเหล้าจีนลงค่ะ น้ำตาลทรายแดง แป้งข้าวโพด แล้วก็น้ำเปล่าค่ะสำหรับรายละเอียดและส่วนผสมทุกอย่างจะเขียนไว้ใต้วิดีโอตรงคำอธิบายนะคะ อันดับแรกเลยนะคะ ก็จะมาละลายแป้งข้าวโพดกับน้ำเปล่าก่อนค่ะ คนให้แป้งข้าวโพดละลาย แล้วพักไว้ก่อนค่ะ จากนั้นก็นำกระทะขึ้นตั้งไฟนะคะ ด้วยไฟกลางค่อนไปทางอ่อนค่ะ เติมมิรินตามด้วยเหล้าจีนลงไปค่ะ แล้วคนให้เข้ากันค่ะ จากนั้นก็รอให้เขาเดือดนะคะ พอน้ำเดือดแบบนี้ก็จะปล่อยให้เดือดอีกประมาณ 3-4 นาทีค่ะ เพื่อให้แอลกอฮอล์ระเหยนะคะ แล้วก็เติมน้ำตาลทรายแดงลงไปค่ะ ตามด้วยโชยุ แล้วคนให้น้ำตาลละลายค่ะ เคี่ยวไปเรื่อยๆจนกว่าเขาจะเดือดนะคะ ด้วยไฟกลางค่อนไปทางอ่อนค่ะ พอเขางวดลงหรือว่าเดือดแบบนี้นะคะ เราก็จะมาเติมแป้งข้าวโพดลงไปค่ะ ก่อนจะเติมก็คนก่อนนะคะ บางทีแป้งเขานอนก้นค่ะ แล้วคนเคี่ยวไปเรื่อยๆนะคะ อย่าหยุดค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวแป้งข้าวโพดเขาจะไหม้นะคะ เคี่ยวไปเรื่อยๆแบบนี้นะคะ รอให้เขาเดือดอีกครั้งหนึ่งค่ะ หรือว่าให้แป้งข้าวโพดสุกนะคะ ค่ะ พอแป้งข้าวโพดสุกแล้วนะคะ ก็เติมน้ำมันงาลงไปค่ะ แล้วคนทุกอย่างให้เข้ากันค่ะ จากนั้นก็ปิดไฟได้เลยนะคะ ตอนนี้ยังร้อนๆอยู่ยังไม่ข้นเท่าไหร่นะคะ พอให้เขาเย็นสักนิดนึงเขาก็จะข้นขึ้นค่ะ ตอนนี้ก็เย็นแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะนำใส่ภาชนะต่างๆ หรือว่าจะใส่ขวดแช่ในตู้เย็นสามารถเก็บไว้ทานได้หลายเดือนเลยค่ะ เนี่ยค่ะ ซอสเทอริยากิพอเขาเย็นตัวลงก็จะเข้มข้นแบบนี้นะคะ แล้วก็จะมีความเงางามแบบนี้ค่ะ น่าทานมากๆเลยนะคะ ค่ะสำหรับซอสเทอริยากินะคะ ก็จะทานกับข้าวญี่ปุ่นหน้าต่างๆค่ะ ไม่ว่าจะเป็นหน้าปลาไหลย่าง ข้าวไก่ย่าง หรือว่าแม้กระทั่งปลาซาบะย่างก็ได้เหมือนกันค่ะ ก็ลองไปทำทานกันดูนะคะ ทำง่ายมากๆเลยค่ะ ค่ะเคล็ดลับดีๆแบบนี้บายช่องคำโตโตชาแนลขอบคุณสำหรับการติดตาม พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
ดูคลิปจบแล้ว กดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe ให้เราด้วยนะ